Welcome to อีสานเขียว แม้ว่าเรานั้นมาคนละทาง วิธีของคนชอบเดินทาง มุ่งไปเสพสมอารมณ์บางอย่าง พบกันในอีสานเขียวล่วงเลยเรื่องราวหลายปีที่ผ่านดนตรีและการเดินทาง ยินดีต้อนรับในความต่าง Welcome to อีสานเขียว แม้ว่าเรานั้นมาคนละทาง วิถีของคนชอบเดินทาง มุ่งไปเสพสมอารมณ์บางอย่าง พบกันในอีสานเขียวล่วงเลยเรื่องราวหลายปีที่ผ่านดนตรีและการเดินทาง ยินดีต้อนรับในความต่าง
บ่ได้ล้างมือเอาแล้วบ่เอา
เอาไหม เอาเลี้ยว
เฮ็ดจังได๋นี่
เอ๊ะ
จะมาปล่อยไข่นี้ไหม
เอ๊ะ
บ่ได้ดอกว่ะ
ไม่ได้ดอกก็เอา
เจ็ดเจ็ด
โอ้
เอา
น้ำเขาน้ำงาม
คือบ่ออกว่ะ
อุ้ย ไอ้แก้ว
ให้ล้างมือกันมา
สวัสดีตอนเช้าวันที่
ยกสิเฮยกสิเฮ
ยี่สิบหก ยี่สิบหกพฤศจิกาครับ ตอนเช้า ผมไม่ได้หวี เฮ้ย คือบรรยากาศทั่วไปนะครับ เมนูวันแรกก็คือตอนเช้าก็คือไข่
ต้อง
สิบปีพูดแล้ว ครับ สวัสดีวันที่ยี่สิบหกนะครับตอนนี้ก็เล่นน้ำ โอ้น้ำโคตรใสเลย เฮ้ยน้ำโคตรใสเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมามาเดี๋ยวจะถ่ายอยู่ บ่ โอเค มื้อนี้มาอาบน้ำ นี่อยู่กับทัวร์บ้านๆนะครับ กับทีมงานชุ่มฉ่ำแฉะ เอาก็บอก โอ้ โอ้เอาทีมงานไม่กูสาหัวเอาขึ้นไป สบู่ผู้ใดนี่ จำไว้เด้อ ใช่ ตอนนี้เราก็จะไปรอนะครับแบบบ้านๆนะครับ เราก็จะ สิ่งที่พวกเรา ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้จริงๆก็คือส้มตำครับ อืม แล้วเราก็ได้ส้มตำมานะครับหลังจากเดินมา ยี่สิบสามสิบ เมตรนะครับ ครับเป็นหน้างานนะครับ ครับท่านผู้ชมคือหน้างาน เดินเข้าไป หน้างานของพี่ๆนะครับ แฮปปี้ นี่เป็น ข้างหน้านะครับ ในแรงที่ยี่สิบหกนะครับตอนเย็น ตอนนี้ก็มารับเพื่อนนะครับ โอ้ ว่าไงอาเซีย ว่าไงครับ
ให้มิดนะ
บ่มีแล้วนี่
เอาให้มิดเลย
นี่นะครับ มาสองคนเหมือนกับย้ายบ้าน นี่นะครับอันนี้ผมมารับท่านผู้ชมครับที่ผมมารับนะครับมันให้ผมถืออันนี้นะครับ สุดยอดเลยครับขาดไม่ได้นะครับส้มตำนั่นเอง เอาบะฮุงมาแล้วบ่เหรอ ห้อย โอ้ยโอ้ย ไปบ่ ไป โอ้ย มึงบ่ได้มึงบ่ปลดล็อกไง เอามันมัน คือหัก ไปบ่ล่ะ มันคือหักกัน โอเค อืมใช่ก็ได้ เบิ่งแนวให้กูถือเนี่ยสู
จากดินแดนแห่ง
สู้ก็เฮ็ดบาปกูเนาะ
มาจากชาวรัสตา และใบยาสีเขียว เดินทางท่องเที่ยว
ดูมันทำกู
มาถึงแผ่นดินที่ราบสูง มาปกคลุมท้องทุ่ง
อ้อม มึงมันเฮ็ด
โอบทุ่งนาอีสาน เด้ออีสานเรเก้ อีสานเรเก้
ไม่ พี่ไม่ดีใจหรอก เอาจริง มีแมสไหมมีแมสไหม
อีสานเรเก้
อันนี้ตรวจปะครับ แต่สิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ใช่เต็นท์นะครับ โคก โคกต้องสำคัญห้ามแตก
แตกนี่จบเลยนะ
รูปมันอยู่ใน
นี่
หน้ากล้องหนาเด้อ
อก จังหวะยกมันฟังในหัวใจ
แบม ไอ้ลูกให้เอ้ยหน้ากล้องหนาเด้อ
รีดึมบอกความหมาย
กล้องหน้าหรือกล้องหลัง
แก๊งเพลงเต้นร้ำเสียงพินแคนจะบอกเรา
โอ ยคุณนายเอ้ย เอาเอาเอาภาพถือโคกปะ
รากเงาเราขับขาน
เอาไป เอาไป สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับสำคัญมากถ้าแตกไม่ได้แดกแน่นอน
ผสมเสียงประสาน มาเป็นอีสานเรเก
ครับ
้
โอ้ลูกหาบครับยาวมาก <laughs> สุดยอด อืม
เอาละมันสิแตก
อืม ทำแตกไม่ได้แดกแน่นอน บ้านหอย ปั่นจักรยานมา อันนี้เขาคือสิเอาให้เขาอยู่แล้วนี่ ถ้าบ่ให้เขาขอฝากหอยไว้นี่เด้อเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับมันให้มารับนะครับ เนี่ย แบง ถ้าแตกไม่ได้แดกแน่นอนกูว่า อันนี้ตรวจบ่เนาะนี่โคกนี่เนาะ <laughs> เป็นไงพอใจไหมครับ พอใจไหม เอาไปทางคุณมาได้บ่ เข้าทางนู้นได้ไหมครับ ภาษาถุนอยู่
มาเด้อมาเด้อ มาร้องเพลงด้วยกัน ทั้งเธอและฉัน เราเป็นเผ่าพันธุ์เดียว มีภูเขาแม่น้ำและทุ่งหญ้าอีสานเขียว และเรเก้พันข้าวเหนียว อีสานเขียวเรเก้ อีสานเรเก้ อีสานเรเก้
<laughs>
อีสานเรเก้
เออ
เราไปดูกัน อีสานเรเก้ อีสานเรเก้ อีสานเรเก้
เมียเมียมึงเอากันอ่ะ
อีสานเรเก้ อีสานเรเก้
ยังวะที่
อีสานเรเก้
โอ้นี่นะครับ
อีสานเรเก้
ดูโลโก้นะครับน้องหมีนะครับหมีขาวนะครับหมีเขียวก็มี ราคาราคาย่อมเยาใช่ไหมเต็นท์นี้
อ่ะ
เท่าไหร่นะ
ราคาจับต้องได้
เก้าพันเหรอ
ค่ากางเต็นท์พี่ให้ติปน้องเราไปเลย
อีสานเรเก้ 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 อีสานเรเก้
โอ้เพิ่นว่าอย่างว่าหันมา
ตอนนี้นะครับผมก็เดินเที่ยวนะครับ งานตอนเย็นในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ งานก่อนงานเริ่มนะครับก็มากับเพื่อน สองคน ครับนี่เป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับ
ขอหยุดพักงานเอาไว้พาร่างกายออกไปเสพสุข กับเสียงเพลง
นี่นะครับ ก็มีที่ เยอะแยะนะครับ ในงาน ตอนนี้ก็เดิน เลาะในงานนะครับ มีเสื้อผ้านะครับ มีเครื่องดื่ม เนาะ หลายอย่างครับท่านผู้ชม
ยังจำเรื่องราวต่างๆในวันนั้นได้ดี แค่เพียงไม่กี่วัน ทำให้ฉันมีความสุขมากมาย
ตอนนี้ก็เดินชมร้านค้านะครับ
ต่างคนก็ต่างที่มาแต่เราไม่เคยแบ่งฝ่ายเพราะจุดหมายพวกเราคือเสรีภาพ
มีสติกเกอร์ด้วย ก็เวทีนี้
อีสานเขียว มาร่วมกันร้องบรรเลง พวกเรารักในเสียงเพลง พวกเราคือสหาย ที่มีความฝันมากมายมาร่วมกันร้องบรรเลง มาร่วมกันร้องบรรเลง มาร่วมกันร้องบรรเลง มาร่วมกันร้องบรรเลง
อืม อืม อะไรก็ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ว้าว ตำหุ่งตำหุ่ง นี่
ผงชูรสใส่บ่เนี่ย
ใส่แล้วเนาะ
<laughs>
ตำหุ่งครับ
น้ำตาลได้หัน
เมนู
แล้ว
ที่ หาดสวรรค์อีสานเขียว นี่ อยู่กับ ดีเจ จีนะครับฝากช่องด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ ดีเจจีหรือว่าเอ่อเพจเอ่อไปน้ำแน่นะนะ ฝากไว้เนี่ยครับ อันเพจดังๆจังหน่อยดอก สุดยอดสุดยอด
รถใส่อะไรเว้ย
นี่ใส่รส
ใส่หลายแสบหลาย
แซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บโอ้โห
เอาละ
เอ้ยพอดีสามมือเบิดแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง หนึ่งส่วนสาม
ไปเด็กหัวหมองงานเขาเลยวะ
เนี่ย อันนี้ยังนี่บักมันยังนี่ บักหน้าคือกันบักหน้าแป้ม โอ้ยบ่เห็นปานใดวะ เย็นเด้อเนี่ยมัน โอ้มีของเด่นมาอีก โปรเจกต์ไงด้วยนะครับเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่เต้น เต้นนะฮะเต้น <laughs> โอ้ยบอก ตอนนี้อยู่เต้นฮะ เต้นอ่ามีขาวแต่มือนี้มาแบบ
สีเขียว
สีสีกันขี่ม้านะ
อร่อยไหม
มีขาวนะครับมีขาว มีขาว
ไม่อยากเลย
ได้อยู่นะ
เข้มวะ
บอใส่เลยใส่เลย
น้ำตาลนี่ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
มากระสีแล้วเจ๊
บอมาเป็นสี
เอาเอาเครื่องเท่าละเครื่อง